ธรรมแบบอัศจรรย์ พระอาจารย์เสา พระอาจารย์มั่น เทศนาอบรมพระเณร ณ วัดป่าบ้านตาด เมื่อวันที่ 18 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2508 สมัยพุทธกาล พระท่านชอบเที่ยวอยู่ตามป่า หาความสงัดอยู่ตลอดเวลา เมื่อได้รับโอวาทจากพระพุทธเจ้าแล้ว ต่างท่านก็สอดแสวงหาที่วิเวกสงัดอันเป็นที่เหมาะสม แก่การประกอบความเพียรโดยสะดวก กิริยาความเคลื่อนไหวภายในภายนอกของท่าน เป็นที่น่าเลื่อมใสทุกอาการ เป็นผู้มุ่งหน้าต่อการอบรมศึกษาเพื่ออรรถเพื่อธรรม แม้จะคิดทางใจก็คิดเพื่อถอดถอนกิเลสอาสวะ จะพูดออกมาทางวาจาเกี่ยวกับการสนทนาปราศัยซึ่งกันและกัน ก็มีสันเลขธรรม เป็นเส้นบรรทัดเพื่อดัดกาย วาจา ใจ ให้เป็นไปตามแนวทางสันเลขธรรมนั้น คำว่าสันเลขธรรม แปลว่าธรรมเป็นเครื่องซักฟอกกาย วาจา ใจ ให้สะอาดผ่องใสเป็นลำดับ รวมแล้วมีอยู่10 ข้อด้วยกัน คืออปิชตา ความเป็นผู้มักน้อยในปัจจัยเครื่องอาศัยของพระ เช่นเดียวกับนกที่มีเพียงปีกกับหางของมันเท่านั้น จะบินไปมาทางไหนก็สะดวกฉะนั้น นักบวชผู้มีอปิจตาธรรมภายในใจ แม้สิ่งอาศัยจะมีมาก ก็ยินดีเพียงเล็กน้อย พอดีกับอัธยาศัยและเพศสมณะ ซึ่งเป็นเพศไม่พรุงพรังด้วยการแบกหามและหอบหิ้ว ทั้งไม่เป็นการห่วงหน้าห่วงหลังในการไปการมาและการเก็บรักษา สมกับเป็นเพศที่อาศัยชาวโลกเป็นอยู่ โดยความเป็นผู้เลี้ยงง่าย และเป็นผู้เบากายเบาใจ ทั้งตนและผู้บำรุงโดยสันโดษ เป็นธรรมขัดเกลากิเลส รองลำดับกันลงมา คือความยินดีตามมีตามเกิดแห่งปัจจัยสี่ คือยินดีเท่าที่เกิดมี และเหมาะสมกับฐานะ และเพศของสมณะ จะบริโภคใช้สอย ไม่ก่อความกังวลใส่ตัวเอง และผู้ที่ให้ความสนับสนุนให้มากไป จนเกิดความหนักใจแก่ผู้อุปถัมภ์ดูแล อสังสัตคณิกา เป็นผู้ไม่ชอบคุกคี มีนิสัยชอบอยู่โดยตามลำพัง ตามกาลอันควร ไม่ชอบมั่วสุมกับหมู่ชน ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต โดยไม่เลือกการ ชอบปลีกตนอยู่คนเดียว เป็นปกตินิสัย ทั้งกลางวันกลางคืน เป็นผู้ผู้เดียวในอิริยาบถทั้งสี่ คือยืนเดินนั่งนอน ไม่ชอบคลุกคลีทั้งทางกาย และพยายามไม่คลุกคลีกับอารมณ์ทั้งทางใจ ชอบฝึกตนอยู่โดดเดี่ยว และกล้าหาญต่อความเพียร ข้อต่อมา ปวิเวกตา ชอบแสวงหาความสงัดวิเวกอยู่ตลอดเวลา แสวงหาที่หลบซ่อน เพื่อความเพียรในสถานที่ไม่พลุกพล่านด้วยฝูงชน เช่น ร่มไม้ ชายเขา ในป่า ในถ้ำ เป็นต้น บำเพ็ญตนอยู่ในที่เช่นนั้น เพื่อความสงัดทางใจ อันเป็นจุดสำคัญของธรรม ทุกประเภท มีความสนใจอย่างแรงกล้าในสมาธิ คือความเยือกเย็นและมั่นคงภายในใจ มีความระมัดระวัง ไม่ให้คลุกเคล้ากับอารมณ์ที่เป็นข้าศึกต่อตน ข้อต่อมา วิริยารมภา ปรารภความเพียรไม่ขาดวรรคขาดตอน มีความเพียรเป็นเพื่อนสอง จะก้าวไปและถอยกลับ เหลือบซ้ายมองขวา มีสติคอยระวังใจอยู่ตลอดเวลา ไม่ให้มีทางรั่วไหลเข้ามา แห่งกิเลสเครื่องโสมมต่างๆ การเห็น การได้ยิน และการรับสัมผัสจากสิ่งต่างๆ มีสติปัญญาคอยกลั่นกรองอยู่เสมอ มีใจมุ่งหวังต่อธรรมอย่างแรงกล้า ทั้งทางด้านศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติ และวิมุตติญาณทัศนะ อันเป็นธรรมสุดสิ้นแห่งกิเลสอาสวะ และกองทุกข์ทั้งมวล เช่นเดียวกับน้ำไหลลงสู่ช่องเดียว ย่อมมีกำลังแรงฉะนั้น เมื่อมีข้อข้องใจเกิดขึ้นในด้านการปฏิบัติ ก็เข้าเฝ้าทูลถามสมเด็จพระผู้มีพระภาค ให้ทรงเมตตาสั่งสอน พอได้รับความแจ่มแจ้งจากพระโอวาทแล้ว ก็ทูลลาเข้าหาที่สงัดวิเวก ประกอบความเพียรติดต่อสืบเนื่องกันเป็นลำดับ โดยไม่กำหนดว่ากลางวันกลางคืน ยืนเดินนั่งนอน เว้นแต่หลับเท่านั้น เป็นผู้มีสติกับจิต ติดต่อกับความเพียรตลอดสาย ไม่ขาดวรรคขาดตอน ถ้ามีข้อข้องใจเกิดขึ้นจากการภาวนา ก็เข้าไปทูลถามพระพุทธเจ้าทุกครั้งที่สงสัย ขอให้โปรดธรรมานุเคราะห์ และได้รับความเข้าใจเป็นลำดับ ศีลก็เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์ สมาธิก็นับวันก้าวขึ้นสู่ความสงบเยือกเย็นเป็นชั้นๆ ปัญญาก็ทำการพิจารณาอยู่เสมอ ตามสถานที่และโอกาสอันสมควร มีความฉลาดรอบรู้ในเรื่องของตัวที่แสดงอยู่ภายในใจตลอดเวลา พร้อมกับสิ่งแวดล้อมที่มาเกี่ยวข้องกับใจ ให้เป็นความรู้สึกชนิดใดชนิดหนึ่งขึ้นมา ปัญญาจะวิพากษ์วิจารณ์ไปตามสภาพของสิ่งที่มาเกี่ยวข้อง สัมผัส และสิ่งที่รับสัมผัส คือใจ ตลอดเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากการสัมผัสนั้นๆว่า จะเป็นไปในทางดีหรือชั่ว เป็นไปในทางถอดถอน หรือสั่งสมกิเลสขึ้นพอกพูนจิตใจ สติปัญญาตามสอดส่องมองดูโดยรอบคอบ ใจที่ได้รับการระวังรักษาอยู่รอบด้านย่อมมีความปลอดภัยจากอารมณ์ เครื่องรังควาน อันนับวันเจริญก้าวหน้าขึ้นเป็นระยะระยะ ไม่มีวันเสื่อมถอย จนมีปรีชาสามารถบรรลุมรรคผล นิพพาน และปรากฏนามว่าสาวกอรหันต์ อันเป็นสรณะที่สามของโลกขึ้นมาอย่างเปิดเผย ทั้งนี้โปรดสังเกตดูสถานที่อยู่ และวิธีดำเนินอยู่ของท่านที่เดินตามร่องรอยของพระศาสดาดำเนินมา สิ่งที่สำเร็จรูปขึ้นมาจึงเป็นความบริสุทธิ์เช่นเดียวกับพระองค์ศาสดา จิตที่ได้รับการบำรุงรักษาด้วยสติ ปัญญาศรัทธา ความเพียรโดยถูกต้อง ย่อมจะเป็นไปเพื่อความเยือกเย็นแก่ตนเป็นลำดับ และยังจะมีอุบายวิธีแก้ไขกิเลส บาป ธรรม ที่เคยเป็นก้าศึกแก่ใจ ออกไปเป็นตอนๆ กิเลสค่อยหมดหนทางสั่งสมตนเองเข้ามาเป็นลำดับ เพราะอำนาจของสติปัญญา มีกำลังต้านทานพอ จนสามารถหยั่งทราบฐานที่เกิดอยู่ของกิเลสอาสวะโดยตลอดทั่วถึง พร้อมทั้งการถอดถอนให้สิ้นสุดลงได้โดยสิ้นเชิง ไม่ว่าใจของสาวกและใจของท่านของเรา มีทางเป็นไปได้ในทำนองเดียวกัน วันนี้ได้อธิบายเรื่องของพระพุทธเจ้าและสาวก ซึ่งเป็นองค์แห่งสรณะอันประเสริฐของพวกเรา โปรดน้อมเข้ามาพิจารณาว่า เหตุใดพระพุทธเจ้ากับสาวก ท่านจึงมีความแตกต่างจากเรา แปลกต่างอย่างไร ทั้งนี้เพราะข้อปฏิบัติและความสนใจ ธรรมเป็นความสม่ำเสมอ ไม่เคยลำเอียงต่อผู้ใดตลอดจนบัดนี้ เมื่อการปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักธรรม ผลที่จะพึงได้รับก็เป็นความเสมอภาคไปตามเหตุ เพราะผลกับเหตุในหลักของธรรมของพระพุทธเจ้า ไม่เคยขัดแย้งกัน ฉะนั้นจึงมีนามว่า มัชฌิมา ครั้งพุทธกาล ท่านดำเนินถูกต้องตามหลักมัชฌิมา ผลที่ปรากฏ จึงรู้สึกว่าเป็นที่เจริญใจ ทั้งท่านผู้ได้รับผล ทั้งพวกเรา ผู้ได้ยินได้ฟังตามประวัติของท่านตลอดมา จนถึงสมัยปัจจุบัน ท่านที่มีความสนใจต่อหลักธรรม น้อมนำเอาการดำเนินและวิธีดำเนินของท่านมาปฏิบัติ ย่อมเป็นเหมือนตามเสด็จท่านไปอย่างใกล้ชิด ติดกับองค์ของพระศาสดา ท่านถึงไหนเราก็พลอยถึงนั่นไปด้วย เพราะธรรมกับศาสดาเป็นอันเดียวกัน ไม่มีการแยกแยะไว้เลย ตรงกับธรรมบทว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา สมัยปัจจุบัน ครูอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติดี จนปรากฏชื่อลือนามก็มีสององค์ คือพระอาจารย์เสาและพระอาจารย์มั่น แต่เวลานี้ท่านมรณภาพเสียแล้ว พระอาจารย์ทั้งสององค์นี้ ปรากฏว่า เป็นผู้เด็ดเดี่ยวอาถรรพ์ในทางความเพียรมาก จนปรากฏเป็นคติตัวอย่างแก่บรรดาศิษย์รุ่นหลังได้ถือเป็นปฏิปทาอันดีมาตลอด ท่านพระอาจารย์ทั้งสองนี้ ชอบแสวงหาที่สงัดวิเวก แต่เริ่มอุปสมบท ตลอดจนถึงวาระสุดท้ายไม่เคยลดละ ผลความดีของท่านที่บำเพ็ญมา จึงแสดงออกให้โลกได้ทราบกิตติศัพท์กิตติคุณ ฟุ้งขจรไปทุกหนทุกแห่ง ว่าท่านพระอาจารย์เสาและท่านพระอาจารย์มั่น เป็นพระสำคัญ ทางด้านปฏิบัติและความรู้ภายในใจ คุณสมบัติทางนี้ฟุ้งขจรมาให้ประชาชน ได้ยินทั่วถึงกันในสมัยปัจจุบัน เฉพาะพระองค์ท่านพระอาจารย์มั่น ตามที่ได้เคยไปศึกษาอบรม และอาศัยอยู่กับท่านตามกาลอันควร รู้สึกว่า ปฏิปทาทางความรู้ทางภายในของท่าน เป็นที่น่าเลื่อมใสยิ่ง สมกับท่านเป็นผู้ปรากฏชื่อลือนามในทั่วๆไป ในความรู้สึกที่ไปเกี่ยวข้องกับท่านว่า ไม่มีอะไรจะสงสัยว่า ท่านอาจจะยังตกค้างอยู่ในภพใดภพหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร เช่นเดียวกับสัตว์และสามัญชนทั่วๆไป เพราะปฏิปทาท่านปฏิบัติมา และความรู้ที่เกิดจากปฏิปทานั้น ท่านไม่เคยปิดบังบรรดาศิษย์ผู้ไปอบรมศึกษาในวงใกล้ชิด ยังเมตตาเปิดเผยให้ฟังอย่างถึงใจ ไม่มีวันลบเลือนและจืดจาง ทางนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนจิตใจของบรรดาลูกศิษย์ลูกหาให้ได้มีความอิ่มเอิบในผลที่ได้รับจากการแสดงให้ฟัง แล้วน้อมนำมาเป็นเครื่องเชิดชูใจ เพื่อจะได้บำเพ็ญตามความเพียรตามความขยันหมั่นเพียร เพื่อผลจะพึงได้รับ จะเป็นอย่างท่านบ้าง เมื่ออย่างน้อยก็เป็นคนประเภทศิษย์มีครู พระอาจารย์ทั้งสองนี้รู้สึกว่า ท่านชอบในความสงัดวิเวกประจำนิสัย ไม่ค่อยจะไปเกี่ยวข้องกับใครๆ แม้กับพระก็ไม่เคยทำความเกี่ยวข้อง และไม่สนใจเท่าไหร่นัก คงจะคิดว่าการสั่งสอนก็เป็นภาระหนัก และเป็นความกังวล ผู้รับฟัง จะปฏิบัติตามก็คงจะเป็นความลำบาก ไม่กล้าทำตามท่าน แต่กิตติศัพท์กิตติคุณฟุ้งขจรออกมาจากความดีเด่น ในเวลาที่ท่านทำนั้น เป็นเหตุให้ทั้งพระและประชาชน มีความสนใจใคร่ต่อการอบรมศึกษากับท่านอย่างใกล้ชิด จึงต่างก็ไปอบรมศึกษาและขออยู่อาศัยกับท่าน ประกอบกับท่านผู้มีธรรมขนาดนั้นแล้วก็ย่อมปราศจากความเมตตาไม่ได้ จำต้องเมตตาสั่งสอนตามภูมิปัญญาความสามารถ ของผู้ไปศึกษาบำเพ็ญด้วย จากนั้น พระอาจารย์มั่นและพระอาจารย์เสา รู้สึกจะเป็นแหล่งใหญ่ของบรรดาทั้งศิษย์พระและประชาชนในภาคอีสานและภาคอื่นๆ ที่เข้าไปขออาศัยและศึกษาอบรมกับท่าน เพราะภูมิลำเนาเดิมของท่านพระอาจารย์ทั้งสองนั้น อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานี ปรากฏว่าท่านพระอาจารย์ทั้งสองนี้มีลูกศิษย์มากมาย ทั้งนักบวชและประชาชนในภาคต่างๆเมื่อถึงมรณกาลของท่านก็ไม่ทิ้งลวดลายของนักปฏิบัติ วาดภาพอันดีเด่นไว้แก่หูแก่ตาของบรรดาศิษย์ผู้ใกล้ชิดในเวลานั้นอย่างเปิดเผย คือขณะจะมรณภาพก็เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยเป็นที่น่าเลื่อมใสยิ่งนัก ท่านพระอาจารย์เสา พอมรณการจวนเข้ามาจริงๆ ท่านตั้งใจจะมรณภาพที่นครจำปาสัก ซึ่งเวลานั้นเป็นของฝรั่งเศส แต่บรรดาลูกศิษย์ทั้งพระและประชาชนจำนวนมาก ต่างขออาราธนานิมนต์ท่านให้กลับมามรณภาพที่ฝั่งไทยเรา เมื่อคณะลูกศิษย์ที่มีจำนวนมากอาราธนาวิงวอน ท่านทนไม่ไหว ท่านจำต้องรับคำ การทอดอาลัยในชีวิตซึ่งปรงใจจะปล่อยวางสังขารที่นครจำปาสัก ก็ได้ถอดถอนล้มเลิกไป จำต้องปฏิบัติตามความเห็นและเจตนาหวังดีของคนหมู่มาก ยอมรับปากคำ และเตรียมลงเรือเพื่อข้ามลำแม่น้ำโขงมาฝั่งไทยเรา พอมาถึงวัดสิริอมาตย์จังหวัดอุบลราชธานี เขาก็อาราธนาท่านขึ้นบนแคร่ แล้วหามท่านขึ้นสู่วัดนั้น พอก้าวขึ้นสู่วัดและปรงท่านลงที่ลานวัดเท่านั้นเขาก็กราบเรียนท่านว่า บัดนี้มาถึงวัดสิริอมาตย์ในเขตเมืองไทยเราแล้ว ท่านอาจารย์ เวลานั้น ท่านพยายามหลับตา และพยายามพยุงธาตุขันธ์ของท่านมาตลอดทาง ท่านก็ลืมตาขึ้นแล้วถามว่า ถึงสถานที่แล้วหรือ เขาก็กราบเรียนถวายท่านว่าถึงที่แล้วครับ ท่านก็พูดขึ้นมาว่า ถ้าเช่นนั้น จงพยุงผมลุกขึ้นนั่งผมจะกราบพระ พอเขาพยุงท่านลุกขึ้นนั่งแล้ว ท่านก็ก้มกราบพระ3 ครั้ง พอจบครั้งที่3แล้ว ท่านก็สิ้นใจในขณะนั้นเอง ไม่อยู่เป็นเวลานาน ขณะที่ท่านจะสิ้นก็สิ้นด้วยความสงบเรียบร้อย และมีท่าทางอันองอาจกล้าหาญต่อมรณภัย มีลักษณะเหมือนม้าอาชาไนย ไม่มีความหวั่นไหวต่อความตาย ซึ่งสัตว์โลกทั้งหลายกลัวกันอย่างยิ่งนัก แต่ท่านที่ปฏิบัติจะรู้ถึงหลักความจริงแล้ว ย่อมถือเป็นคติธรรมดาว่า มาแล้วต้องไปเกิดแล้วต้องตาย จะให้เป็นอย่างอื่นไม่ได้ เพราะสติปัญญาที่ฝึกหัดอบรมมาจากหลักธรรมทุกแขนง ก็ฝึกหัดอบรมเพื่อรู้ตามหลักความจริงที่มีอยู่กับตัว ก็เมื่อการไปการมาการเกิดการตายเป็นหลักความจริงประจำตัวแล้วต้องยอมรับหลักการ ด้วยปัญญาอันเป็นหลักความจริง ฝ่ายพิสูจน์เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ท่านที่เรียนและปฏิบัติรู้ถึงขั้นนั้นแล้ว จึงไม่มีความหวั่นไหวต่อการมาการเกิดการตาย การสลายพลัดพรากจากสัตว์และสังขารของท่าน และของผู้อื่น จึงสมนามว่า เรียนและปฏิบัติเพื่อสุขโต ทั้งเป็นคติตัวอย่างอันดีแก่คนรุ่นหลังตลอดจนบัดนี้ นี่เป็นประวัติของท่านพระอาจารย์เสาที่วาดภาพไว้อันดีและชัดเจนไว้แก่พวกเรา เพื่อยึดเป็นคติเครื่องสอนตนต่อไป ไม่อยากให้เป็นทำนองว่า เวลามามีความยิ้มแย้มแต่เวลาไปมีความโศกเศร้า ส่วนท่านพระอาจารย์มั่นนั้น ในเวลาต่อมาท่านเริ่มป่วย จำได้ว่า เดือน 4 ขึ้น 14 ค่ำ ปีพุทธศักราช 2492 เป็นวันท่านเริ่มป่วย ท่านเล่าให้ฟังตอนไปเที่ยวกลับมานมัสการท่าน ท่านเริ่มป่วยคราวนี้ไม่เหมือนกับคราวใดๆ ซึ่งแต่ก่อนเวลาท่านป่วย ถ้ามีผู้นำยามาถวายท่าน ท่านก็จะฉันให้บ้าง มาคราวนี้ ท่านห้ามการฉันยาโดยประการทั้งปวง แต่ขั้นเริ่มแรกป่วย โดยให้เหตุผลว่าการป่วยคราวนี้ไม่มีหวังได้รับประโยชน์อะไรจากยา เช่นเดียวกับต้นไม้ ที่ตายยืนต้นอยู่เท่านั้น ใครจะมารดน้ำพรวนดิน ทนุบำรุง เต็มสติกำลังความสามารถ ต้นไม้นั้นจะไม่มีวันกลับมาผลิดอกออกใบ และแสดงผลต่อไปได้เลย เพียงสักว่ายังยืนต้นอยู่เท่านั้น ไม่แน่ว่าจะล้มลงจมดินวันใด ธาตุขันธ์ที่แก่ชราภาพขณะนี้แล้ว ย่อมมีลักษณะเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นหยูกยาจึงไม่มีผลอะไรกับโรคประเภทนี้ที่เขาเรียกว่าโรคคนแก่ ท่านว่าแม้ท่านจะห้ามมิให้นำยามาเกี่ยวข้อง แต่ก็ทนคนหมู่มากไม่ไหว คนนั้นก็จะให้ท่านฉันยานั้น คนนี้ก็จะให้ท่านฉันยานี้ คนนั้นจะฉีด คนนี้จะให้ฉัน หนักเข้า ท่านก็จำต้องปล่อยตามเรื่อง มีคนมากราบเรียนถามเรื่องหยูกยาที่ถูกกับโรคกับท่าน ท่านนิ่ง ไม่ตอบโดยประการทั้งปวง เมื่ออาการของท่านหนักจวนตัวเข้าจริงๆ ท่านก็บอกกับคณะลูกศิษย์ทั้งพระและญาติโยมว่า จะให้ผมตายในวัดป่าหนองผือนี้ไม่ได้ เพราะผมน่ะตายเพียงคนเดียว แต่ว่าสัตว์ที่ตายตามผมเพราะผมเป็นเหตุจะมีจำนวนมาก เพราะฉะนั้นขอให้นำผมออกจากที่นี่ไปจังหวัดสกลนคร เพื่อให้อภัยแก่สัตว์ซึ่งมีจำนวนมาก อย่าให้เขาพลอยทุกข์และตายไปด้วยเลย ที่โน่นเขามีตลาดซึ่งมีการซื้อขายกันอยู่แล้วไม่มีทางเสียหาย ซึ่งเนื่องจากการตายของผม พอท่านพูดและให้เหตุผลอย่างนั้น ทุกคนต้องยอมทำตามความเห็นของท่าน จึงเตรียมแคร่นอนมาถวายและอาราธนานิมนต์ท่านขึ้นนอนบนแคร่ แล้วพร้อมกันหามท่านไปในวันรุ่งขึ้น พอมาถึงวัดป่าบ้านผู้อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครแล้ว ก็พาท่านพักแรมคืนอยู่ที่นั่นหลายคืนท่านก็คอยเตือนเสมอว่า ทำไมพาผมมาพักค้างคืนที่นี่ล่ะ ผมเคยบอกแล้วว่าจะไปจังหวัดสกลนคร ก็ที่นี่ไม่ใช่สกลนครท่านว่า เมื่อจวนตัวเข้าจริงๆใน3 คืนสุดท้ายท่านไม่ค่อยจะพักนอน แต่คอยเตือนให้รีบพาท่านไปสกลนครเสมอ เฉพาะคืนสุดท้ายไม่เพียงแต่ไม่หลับนอนเท่านั้นยังต้องบังคับว่า ให้รีบพาผมไปสกลนครในคืนวันนี้ อย่าขืนเอาผมไว้ที่นี่เป็นอันขาด ท่านพูดย้ำแล้วย้ำเล่าอยู่ทำนองนั้น แม้ที่สุดท่านจะนั่งภาวนาท่านก็สั่งว่า ให้หันหน้าผมไปทางจังหวัดสกลนคร ที่ท่านสั่งเช่นนั้นเข้าใจว่าเพื่อทำให้เป็นปัญหา อันสำคัญแก่คณะศิษย์ จะได้ขบคิดถึงคำพูดและอาการที่ท่านทำอย่างนั้นว่า มีความหมายแค่ไหนและอย่างไรบ้าง พอตื่นเช้าจะเป็นเพราะเหตุไรก็สันนิษฐานยาก เผอิญชาวจังหวัดสกลนครซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่าน พร้อมกันเอารถยนต์มารับท่าน3 คัน และอาราธนานิมนต์ให้ท่านไปจังหวัดสกลนคร ท่านก็เมตตารับทันทีเพราะท่านเตรียมจะไปอยู่แล้ว ก่อนจะขึ้นรถยนต์หมอได้ฉีดยานอนหลับให้กับท่าน จากนั้นก็นอนหลับไปตลอดทาง จนถึงวัดสุทธาวาสจังหวัดสกลนคร เวลา 1 นาฬิกา ท่านก็เริ่มตื่น พอตื่นจากหลับแล้ว จากนั้นท่านก็เริ่มทำหน้าที่เตรียมลา พาลาหเวปัญจขันธา ขันธ์ห้าเป็นภาระหนัก จะมรณภาพ จนถึง 2:23 นาทีเป็นวาระสุดท้าย ก่อนหน้านี้ประมาณ2 ชั่วโมงเศษ ท่านนอนท่าตะแคงขวา แต่เห็นว่าท่านจะเหนื่อยมากเพราะนอนท่านี้มานาน จึงพากันเอาหมอนที่หนุนหลังท่านอยู่ถอยออก เลยกลายเป็นให้ท่านนอนหงาย พอท่านทราบก็พยายามขยับตัวหมุนกลับ จะนอนท่าตะแคงขวาแบบเดิม พระเถระผู้ใหญ่ซึ่งเป็นศิษย์ของท่าน ก็พยายามเอาหมอนหนุนหลังท่านเข้าไปอีก ท่านเองก็พยายามขยับเช่นเดียวกัน เมื่อเห็นอาการของท่านอ่อนเพลียมาก และหมดเรี่ยวแรง เลยหยุดไว้แค่นั้น ดังนั้นการนอนของท่าน จะว่านอนหงายก็ไม่ใช่ จะว่านอนตะแคงขวาก็ไม่เชิง เป็นอาการเพียงเอียงๆอยู่เท่านั้น ทั้งเวลาของท่านก็จวนเข้ามาทุกที บรรดาศิษย์ก็ไม่กล้าแตะต้องกายท่าน จึงปล่อยท่านไว้ตามสภาพ คือท่านนอนท่าเอียงๆ จนถึงเวลา ซึ่งเป็นความสงบอยู่ตลอดเวลา ในวาระสุดท้ายนี้ ต่างก็นั่งสังเกตลมหายใจของท่าน แบบตาไม่กระพริบตามๆกัน การนั่งของพระที่มีจำนวนมาก ในเวลานั้นต้องนั่งเป็น2 ชั้น คือชั้นใกล้ชิดกับท่าน และชั้นถัดออกมา ชั้นในก็มีพระผู้ใหญ่ คือท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์เป็นต้น ชั้นนอกก็มีพระที่มีพรรษาน้อย แล้วถัดกันออกไปก็เป็นพระนวกะและสามเณร บรรดาพระ ทั้งพระเถระและรองลำดับกันลงมา จนถึงสามเณร ในขณะนั้นรู้สึกจะแสดงความหมดหวังและหมดกำลังใจไปตามๆกัน แต่ไม่มีใครกล้าปริปากออกมา นอกจากมีอาการที่เต็มไปด้วยความหมดหวัง และความเศร้าสลดเท่านั้น เพราะร่มโพใหญ่ ใบหนาซึ่งเคยเป็นที่อาศัย และร่มเย็นเป็นอย่างยิ่งมาเป็นเวลานาน กำลังจะถูกพายุจากมรณะภัยคุกคาม จะหักโค่นพินาศใหญ่ ขณะนั้นอยู่แล้ว การทำหน้าที่ของท่านก็กำลังเป็นไปแบบมองดูแล้วหลับตาไม่ลง ทั้งท่านและผู้อื่น และเรา ขณะที่ท่านจะสิ้นลมจริงๆ รู้สึกว่า อาการทุกส่วนของท่านอยู่ในความสงบและละเอียดมาก จนไม่มีใครสามารถทราบได้ว่า ท่านสิ้นลมไปในขณะใด เนื่องจากลมหายใจของท่าน ละเอียดเข้าไปเป็นลำดับ จนไม่ปรากฏว่าท่านสิ้นไปเมื่อไร เพราะไม่มีอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง แสดงอาการในวาระสุดท้ายพอให้ทราบได้ว่า ท่านสิ้นไปในวินาทีนั้น แม้จะพากันนั่งสังเกตอยู่เป็นเวลานาน ก็ไม่มีใครรู้ขณะสุดท้ายของท่าน ท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์ซึ่งเป็นประธานอยู่ในที่นั้นเห็นท่าไม่ได้การ จึงพูดขึ้นว่า นี่ไม่ใช่ท่านสิ้นไปแล้วหรือ จากนั้นท่านก็ดูนาฬิกาเป็นเวลา 2:23 น.จึงได้ยึดเอาเวลานั้น เป็นเวลามรณภาพของท่าน เรื่องที่พรรณนามานี้เป็นเรื่องที่น่าเคารพเลื่อมใสอย่างยิ่ง ในชีวิตนี้ก็ปรากฏมีครั้งเดียวเท่านั้น ที่ได้เห็นอาการความสงบเรียบร้อยของท่านผู้ปฏิบัติดีและทำการสั่งสอนบรรดาศิษย์ จากความรู้จริงเห็นจริงของท่าน มรณภาพให้ดูด้วยความสงบเรียบร้อยอย่างเต็มหูเต็มตา แม้ก่อนหน้าที่ท่านจะมรณภาพ เป็นเวลา3 ปี ก็เคยพูดล่วงหน้าเอาไว้เสมอ ในที่ประชุมสงฆ์วันอุโบสถบ้าง วันประชุมธรรมดาบ้าง โดยให้อุบายสั่งสอนศิษย์ไม่ให้นิ่งนอนใจว่า ใครจะตั้งใจปฏิบัติบำเพ็ญก็จงรีบเร่งอย่านอนใจ เวลาที่ผมยังมีชีวิตอยู่ ถ้าใครมีข้อข้องใจอะไรเกิดขึ้น ก็จะได้ช่วยแก้ไขให้ทัน ผมจะมีชีวิตต่อไปอีกไม่นาน อย่างไรก็ไม่เลย80 ปีนะ ทุกๆท่านจงทราบเสียว่า ร่างกายนี้ไม่เคยเชื่อฟัง และอยู่ภายใต้อำนาจของผู้ใดทั้งสิ้น เมื่อถึงเวลาแล้ว ต้องตายด้วยกันทุกราย